กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสมอบยนต์นักปั่นทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่พี่เสือกันอีกเหมือนเดิมเพื่อนๆในรอบ5ทุ่มนะมากระทุน500กันเพื่อนบอกเลยว่ารอบนี้ขอจัดหนักอีกสักรอบก่อนแล้วกันเพื่อนๆเพราะว่าพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้ก็วันเสาร์นะครับเพื่อนพรุ่งนี้เลทได้นะครับผมบอกเลย <laughs> มาจัดกันหน่อยครับเพื่อนๆเพราะว่าพรุ่งนี้ผมตื่นช้าสายได้นะเพราะว่าไม่ต้องจำเป็นต้องตื่นแต่ตื่นก็ตื่นมาเล่นเหมือนเดิมแหละแต่ว่าผมมีเวลาเยอะพรุ่งนี้ผมเข้างานแบบว่าสายนะเพื่อนนะ 4-5 โมงเช้านะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาจัดกันหน่อยครับขอยื้อกันมันยาวๆสักหน่อยนะทุน500บาทสำหรับรอบนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนั้นเพื่อนนะอย่าลืมกด คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้ด้วยนะเพื่อนนะมา ขอเริ่มต้น bet 10เยอะไปนะ8แล้วกัน ก็ใครเข้ามาแล้วนั่นเพื่อนนะก็ฝากด้วยนะครับคำเตือนนั้นเพื่อนนะไม่แนะนำเล่นทำตามผมนะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กที่มีอายุไม่ถึง18ไม่ควรรับชมนะบอกไว้ก่อนนั้นเพื่อนนะอ่านคำเตือนกันด้วยเด้อไป ลุยๆฮะ อุ้ยเต็มข้อมาแล้วลูกพ่อโอ้417มาไวเหลือเกิน มาสวยๆครับแบบนี้ มาแบบนี้ก็สวยๆสิครับ มา ลุยไปต่อ บับ บับบับบับโอ้โหไม่เห็นโดดเลยวะ <laughs> พอเล่นเป็น อยู่พูดจะโดดก็โดดไม่โดดนะอ่ะโดดป่ะโดดด้วยโอเค มาโอ้โหโดดไวซะด้วยโอเค ถือว่าสวยครับเพื่อนๆโอ้โหดูมา4ตัวมีแต่ตัวหนักๆเมื่อกี้ เนี่ยตัวเบาแต่มาครบนะ <laughs> ไอตัวเบานี่มาครบนะ ตัวหนักแต่ไม่อยากจะมา ยังไงเพื่อน ไปเต็มข้อครับ80มา อีก3ครับ สวยสวยสวยสิครับ ไปเลยกันต่อ ลุยกันต่ออู้หูไม้400โอ้โหเต็มข้อ เต็มข้อนะขอบอกยังไง โอ้โหสวยจริงๆครับ920เพื่อนไม้นี้ ทีเด็ดทีดวงผมอีกแล้ว <laughs> มา โอ้ยนี่144เต็มข้อโอ้โหยืนยาวครับแบบนี้ผมบอกเลยยื้อกันยาวครับ ยืนยาวอัดเลยอย่ารอเพื่อนมาขนาดนี้ เวลานี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะเพื่อนนะบอกเลยอุ้ยเป็นไง มีเป็นไงโอ้โหซูเปอร์ เมียกล้าไป ค่อนข้างมั่นใจผมบอกเลยรอบนี้เอาจริงทุกรอบไม่เคยพลาดครับ <laughs> ไม่เคยพลาดนะก็ยังไงก็นั่นแหละใช้วิจารณญาณในการรับชมนะด้วยนะผมไม่แนะนำเล่นตามผมนะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับไป ลุยไป มา มาอุ้ยทำไมนิ่งจังอุ้ย bet สูงมันนิ่งอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะนี่โอ้โหใจละชื้นขึ้นมาเลยโอเค2150ครับเพื่อนโอ้โหตัวม่วงมาบ่อยจัดแอบมาด้วยนั่นเพื่อนนะ แอบมากับตัวน้อยๆนั่นเพื่อนนะโอ้ยชอบครับชอบครับแบบนี้ โอ้ยสงสัยจะอยู่ได้ไม่นานนะเพื่อนแบบนี้ <laughs> เต็มข้ออีกแล้วผม โอ้ยสวยจัดเลยอัดเลยสิครับรออะไรล่ะเพื่อน นาทีนี้นะ มา30 auto ยาวๆนั่นเพื่อนนะผมไล่ bet ยับยับเลยผมบอกเลยรอบนี้ 10K ผมชิ่งอ่ะบอกเลยถ้าได้ 10K ผมชิ่งเลย ไม่รู้จะหลงมาให้ผมหรือเปล่า อุ้ยเอาเรื่องตรงนี้ สวย1200มา อุ้ย400ก็มาสวยครับ840โอ้โหมาทุกไม้จริง ดูดเยอะก็ต้องจ่ายเยอะนะเพื่อนนะ อย่ามากักอย่ามากัก จังหวะนี้ผมบอกเลย <laughs> สวยครับ จังหวะนี้ AI มันตายนะเพื่อนนะเราก็ต้องรีบก่อน <laughs> AI มันกำลังเริ่มไปกินข้าวหรือเปล่าช่วงนี้ <laughs> มา สวยๆ ไม่งั้นเขาจะมีช่วงเวลาไว้ทำไมนั้นเพื่อนนะผมก็งงเหมือนกันตอนแรกผมก็งงว่าเขามีช่วงเวลาไว้ทำไมเพราะว่า แต่มาคิดหลังๆก็เหมือนว่าเขาคงปรับให้มันรู้สึกว่าช่วงนี้มันก็จะอ่อนหน่อยนี่ก็จะแข็งหน่อยนะความรู้สึกนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ความคิดผมนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นของมันเป็นแบบว่าอะไรนะเว็บตรงมันก็จะแบบว่า มัน ผมคิดว่ามันปรับในแต่ละวันอ่ะมันไม่เหมือนกันเพราะว่าเล่นมาแต่ละวันก็ไม่เห็นเหมือนกันสักวันนั้นเพื่อนงงไหมผมก็งงเหมือนกัน มา โอ้โหสวยครับก็ยังได้นะ โอเค640สงสัยอยู่ไม่ได้นานครับ <laughs> สงสัยจะต้องไปก่อน แตกแล้วก็ไปตัวครับโอ้โห ซ้ำสองอีกรอบหนึ่ง มา ไม้20,000อยู่ไหนเพื่อนอยากเห็น ลงมาเถอะนะ <laughs> ลงมาสักทีเถอะนะ โอ้ยยังไง ยังไงครับ ยังไงครับ อีกสักหน่อยได้ไหม โอ้โหมันจะไม่ให้เงินด้วยนะ เอาละเอาละเริ่มตึงแล้วโอ้โหไม่2,000ไม่มีตัว นี่เป็นไงมี2หมดเลย <laughs> คือ20กับ200ให้มาสุดท้ายให้มา500ถือว่าโอ้ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละแต่ผมขอ 10K ผมบอกเลยผมขอ 10K ผมไปเลยผมไม่อยู่ด้วย ถ้าให้ผมไปเลยนะกดเองก็ได้ปะ มากดเองนี่แหละมันจะมาเพื่อนเชื่อผมไหม <laughs> เชื่อผมไหมนี่เป็น60เป็นไง อุ้ยมาถึงนะ ไม่แน่ไม่แน่มาดูกัน ไม่แน่อาจจะถึงครับ ไม่ถึงก็นอนครับบอกแค่นั้นแหละถอนดีครับ <laughs> รออะไรล่ะ มา กดเองก็ตึงว่ะ ไป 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 เอาทีละรอบไปเลย สวยจะร้อย มาอยู่เท่านี้แหละอยู่8,000นี่แหละไม่ไปไหนหรอก เอา ย้ำเน้นๆเน้นๆไป เน้นๆไปบางคนจะอารำคาญเสียงเป็นเพลงผมนิดหนึ่งนั่นเพื่อน <laughs> แต่ผมก็แค่สะใจในการกดนะครับนะไป ไป ไปอย่ารอเพื่อนไปไปดี แครอทอย่าไปสนใจไป ไปโอ้โหไปละ 8,000 กูจะไปละ ไป <laughs> สภาพ ไป ไปอุ๊ยอุ๊ยมาอัพเปล่าโดดอัพโอ้โหอะไรของมันวันนี้ ไป อุ๊ยโดดเถอะ 10K 10K เรียบร้อยลงมา สวยๆนะเพื่อนดอกนี้ถ้ามาสวยๆให้อภัยเลย <laughs> ถ้ามาสวยๆนี่ผมให้อภัยเลยนะกระต่ายนะ มาขาด 2,000 เนี่ย ให้ผมเถอะ ให้ผมเถอะมา ขอร้องลงมาโอ้โห มันจะให้ไม้ไหนวะเนี่ย ดูดิดูมันทำ เหมือนจะไม่ได้นั้นเพื่อน <laughs> อ่ะไม่ได้ผมก็น่าจะพอแล้วครับเพื่อนเพราะว่าเริ่มตึงเปรี้ยแล้วนั้นเพื่อนนะ สุดท้ายครับ สุดท้ายก็คือโอ้โห สุดท้ายอ้ายเจ็บ <laughs> พอดีกว่าเพื่อนไม่เอาแล้วเพราะว่าขึ้นไม่ได้ลงไม่ได้มีแต่ลงอย่างเดียวนะแล้วก็ไม่ขึ้นครับก็น่าจะพอครับอยู่ที่อยู่ตอนนี้เปลี่ยนนั้นเพื่อนนะผมแนะนำนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาแล้วครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนนะอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม